ทางปกครองที่เราบอกไว้ เมื่อกี้สูงสุดที่ห้าล้านบาท มีผลทันทีด้วยนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ค่ะ กฎหมายตัวนี้เขาจะเน้นตัวนี้
เอ่อขอให้คุณดาวขยายความว่า เอ่อทางปกครองหน่อยครับ
ทางปกครองนะคะ ก็คือผลบังคับใช้จากพรบนี้นะคะ พระราชบัญญัตินี้นะคะ เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ค่ะ พรบเอ่อพรบเป็นกฎหมายที่ทำเพิ่มขึ้นมาจากตัวประมวลกฎหมายหลัก ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ จะใช้ควบคู่กันไป แต่ตัวนี้ค่ะเป็นทางปกครองมีผลบังคับใช้เลย งงไหมเอ่ย
อืมคำว่าทางปกครอง
ทางปกครอง
อย่างเราจะเข้าใจว่าการมาปกครองแล้วสามารถ เอ่อมันมันไม่ต้องไปฟ้องร้อง
ค่ะไม่ต้อง
มันไม่ต้องไปฟ้องร้องมันเห็นความผิดชัดๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายบ้านเมือง
ใช่ ใช่
การปกครอง เข้าใจใช่ไหมครับ อ่า เช่น มีการไป
อ่า
กล่าวร้ายองค์กรที่เป็นภาครัฐ หรือไปกระทำความผิดในหน่วยงาน หรือยักยอกทรัพย์
อย่างอันนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์อย่างองค์กรต่างๆนะคะ องค์กรต่างๆ ก็จะมีข้อมูลอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยเครือข่ายมือถือ เขาจะมีข้อมูลชื่อ นะคะ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ถ้าข้อมูลอันนี้รั่วไหลไปนะคะเขามีความผิดทันทีเลย โดนข้อนี้เลยทางปกครอง นะคะ เพราะตัวเนี้ยออกมาเพื่อไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล เพื่อปกป้องสิทธิของคน นะคะ
เข้าใจไหมครับ